ลัคนาราศีกันย์ คลิปนี้เราจะมาเปิดตำราล่าคู่แท้ของท่านนะ ก็อ่านตามตำราแล้วกัน แล้วก็ ดูก่อนว่าตัวตนของท่านเนี่ยเป็นลักษณะยังไง แล้วก็ไปดูลักษณะของคู่แท้ แล้วก็คู่ที่คบอยู่เนี่ย ถูกตามตำราหรือเปล่า หรือถ้าไม่ตรง คู่ที่มีอยู่เป็นยังไงบ้าง เล่าสู่กันฟังหน่อยสิ มันอาจจะ ไม่ได้ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันเป็นการการอ่านแบบมหภาคนะ แบบใหญ่ๆอย่างเงี้ย แล้วก็การดูดวงไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตนะท่าน ท่านดูเป็นเรื่องขำๆ ดูเป็นเรื่องตลกเหอะ อย่าไปซีเรียสกับมันเลยนะ ถ้าไม่งั้นก็คือโอ้โห ถ้าตรงนะหมอดูทุกคนในประเทศไทยรวยหมดละ เห็นไหมล่ะ อ่ะ โอเค มาดูกัน ลัคนาราศีกัน ลัคนากันนี่มีดาวประจำตัวคือดาวตนุท่านเนี่ยคือดาวพุธเนาะ เจรจาอ่อนหวานท่านให้ทายว่าพุธ นั่นหมายถึงว่าเป็นดาวแห่งเหตุผลปัญญาการวิเคราะห์ความเข้าใจและความการสื่อสารน่ะ ดาวนี้มันเคลื่อนไหวเร็วนะทำให้คนลัคนากันเนี่ยคิดไว เข้าใจเร็วแยกแยะเก่งนะท่านนะ นิสัยพื้นฐานของท่านโดยรวมมักจะเป็นคนช่างสังเกต มองลึกกว่าคนอื่นที่เห็น รักความเป็นระเบียบ มีระบบทุกอย่างนะ มีสัญชาตญาณของการเป็นผู้แก้ไข แต่ก็มักจะมีข้อเสียก็คือบางทีมันละเอียดยิบเกินไปจนคนอื่นเขารำคาญ นะ ความละเอียดเนี่ย ละเอียดทุกคำพูด ทุกการตัดสินใจ เวลากันจะมองใครเป็นแฟนสักคนน่ะ มันเหมือนไม่ดูอะไรนะ มันเหมือนรวดเร็วไปหมดเลยนะ แต่มันไล่ทุกอย่างมันดูแล้วครอบครัวเป็นยังไงไอ้นี่มอง โลกแบบไหนไอ้นี้ละเอียดยิบกันเนี่ย เพราะคือดาวพุธนั่นเองนะ ข้อดีของกันเนี่ยมักเป็นคนมีเหตุผลสูงมาก ไม่ตัดสินด้วยอารมณ์ ไม่เหมือนลัคนากรกฎ ซึ่งกรกฎเนี่ยก็คือ emotional จ๋าเลยคือดาวจันทร์เนาะ มีความสามารถในการวิเคราะห์ในการแก้ไขปัญหาเก่งครับผม ที่สำคัญก็คือมีความซื่อสัตย์ มีวินัยในการใช้ชีวิตมากๆ ละเอียดแม้เรื่องเล็กๆน้อยๆก็จะทำให้คนอื่นทึ่งได้จากความละเอียดของท่าน ข้อเสียนะบางทีท่านมักวิจารณ์คนอื่นด้วยเจตนาที่ดีนะ แต่บางครั้งก็คือเขาจะรู้สึกว่าเหมือนไปจับผิด เพราะตัวท่านเองอ่ะมีคนเป็นคนละเอียดอ่ะ ท่านหวังดีแหละนะ ทีนี้มาดูคู่ของท่านบ้าง คู่ของกันเนี่ยก็คือ ลัคนามีนเนาะ เอ้ยไม่ใช่ลัคนามีน คู่ของกันคืออ่าราศีมีนก็คือมี เอาอย่างนี้ก่อนในจักรราศีนะมันมีภพที่เขียนว่าตนุหรือลอลิงหรือยึกยือใช่ไหมนั่นคือเรียกว่าตนุคือตัวตนของท่านเนาะกัน ผมได้อ่านตัวตนของท่านแล้วก็คือดาวพุธ ภพตรงกันข้าม มีดาวสิมีดาวห้าสถิตอยู่คือภพปุตตะ เอ้ยไม่ใช่ภพปุตตะดิภพภพปัตตนิโทษทีครับผมภพตรงกันข้ามอ่าเดี๋ยวพูดผิดอีกเดี๋ยวโทษที ไม่ได้ละเออ เขาเรียกว่าอะไรนะ กัน เออ กันเนี่ยตนุภพตรงข้ามคือภพปัตตนิ มีดาวพฤหัส นะครับผมเป็นเจ้าเรือนของคู่ เลยต้องบอกว่า คู่ของท่านเนี่ย มักมีศีลธรรมมีปัญญามีเมตตามีความเข้าใจมีการให้อภัยดังนั้นคู่ของกันเนี่ยไม่ใช่เรื่องของของการเข้าใจอย่างเดียวละ มันคบกันได้มันจะพอดีเลยท่านท่านลองท่านท่านลองวิเคราะห์นะ ถ้าตัวท่านที่เป็นกันเนี่ยเป็นคนมีเหตุผล แฟนของท่านจะเป็นคนกระเลวกระลาดเนี่ยหรือเป็นคนไม่มีวินัยเนี่ยมันจะไม่เอา มันก็เลยคิดว่ามันจะต้องเอาคนที่มีเป็นความเป็นผู้ใหญ่มีศีลธรรมนั้นพฤหัสเท่านั้นที่เขามาข่มท่านได้ ต้องมีความนิ่งนะ หน้าตาอวบอิ่มคือคนที่มีดาวพฤหัสเป็นดาวเกษตรอย่างนี้ โครงกระดูกจะใหญ่ หน้าตาอิ่มๆบางคนมีช่วงนี้ใหญ่หน่อย ดูมีออร่าดูมีเมตตา มีรูปร่างสมส่วนไม่ผอมเกินไป ไม่อ้วนเกินไปแต่ผมว่าอาจจะออกอวบๆหน่อยอ่ะมีเนื้อเจ้าเนื้อหน่อย เพราะเป็นดาวพฤหัสเนาะ ใบหน้าเนี่ยดูใจดียิ้มแย้มแต่ในแววตาแล้วนี่มีพลังที่ลึกมาก เป็นคนสุภาพมีคลาส สุขุมน่าเชื่อถือ ใจดีมีศีลธรรมแน่นอนเพราะคือดาวพฤหัสนะมีเหตุผลมีเมตตาในเวลาเดียวกันนะ คู่ของท่านมักเป็นคนรักความสงบเกลียดความวุ่นวาย เป็นคนที่ให้อภัยง่าย แต่ก็เกลียดการถูกหลอกแบบซ้ำๆกันเนี่ยมันจะพูดต้องระวัดระวังความพูดไปเรื่อยของท่าน คือท่านก็คือชอบ ไวอะว่องไวอะแต่ก็คือพอพฤหัสปุ๊บก็คือต้องข่มท่านให้อยู่ นะ ถ้ากันเนี่ย มีดาวประจำตัวคือดาว ดาวสี่เนาะ คือดาวพุธกันที่เกิดวันพุธก็ได้อะ แล้วก็ได้คู่ที่เกิดที่ที่เกิดวันพฤหัสราศีมีนนี่คือใช่เลย มีใครเจอข้อนี้บ้าง หรือจริงๆแล้วคู่ของท่านเกิดวันไหน ผมอธิบายเรื่องดาวคู่มิตรก่อน อันนี้เอามาคุยคุยกันเล่นๆนะดูกันเป็นเรื่องขำๆนะไม่ใช่ไม่ใช่แล้วปุ๊บจะเลิกนะ อาทิตย์เป็นมิตรกับครู อาทิตย์เนี่ยคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยกับคนเกิดวันพฤหัส ได้กันดี ได้กันดีว่ะฟังสองแง่สองงามนะอาทิตย์เป็นมิตรกับครูจันทร์ชมตรูพุธดงยาวศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาราหูกับเสาร์เป็นมิตรต่อกัน อันนี้คือดาวคู่มิตรคนที่เกิดวันที่เป็นคู่มิตรกันก็จะส่งเสริมกันในแง่ของ ดวงนะ และมีดาวคู่ศัตรูด้วยนะ อาทิตย์ผิดกับอังคารพุธอันธพาลพิพาทราหู ศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรู จันทร์กับครูเป็นอริต่อกัน นี่แหละลองดูซิว่าใครคบกันแล้วเป็นดาวคู่ศัตรูกันบ้างวันเกิด แต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดนะบางทีดาวมันไม่ส่งเสริมแต่ว่าอย่างอื่นๆมันส่งเสริมกันก็ดีต้องไปดูด้วยนะครับผมอ่ะก็ดูเป็นเรื่องขำๆพูดเป็นรอบที่ล้านแปดแล้วกันครับผมก็มันมีบางคนซีเรียสผมเกรงใจคนที่ซีเรียสจริงๆ โอเคขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ